วันนี้มาลงเบ็ดหน้าดินครับ มาแล้วครับ
ปลากินหรือมัน
ยกคันเล็ก
ยก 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 เอาขาไม่หาย
คันเล็กอยู่แล้วมั้ง
นี่คันกลาง
เอ้ย โดนแล้วครับ โดนแล้ว ไม้นี้ ไม้แตก
อยู่ไหม
The Bluetooth device is ready to pair.
อยู่ครับ อยู่ หงหยกบอกว่าอยู่ นี่ครับ มาแล้ว
โอ้โห มีสอง มีสามเลย นี่ ซ้ำสิโพส โอ้ย โอ้ย วัง โอ้ย เบิ่ง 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 เดี๋ยวไปกลับกล่องก่อน
กินจังได๋ เขาจะกินลูกไปมึง
โอ้ย มึงดิ
เห็นไหม เฮิงเลย
วัด บักแมบ บักแมบมาโอนหัวเขาอยู่นี่ โอ้ย ใสสวย
โชว์กล้องให้ดิ โชว์กล้องให้ดิ
ด้วย ด้วย ย้ำมาพี่
สวย
ขั้นเดียว 30 บาท
นี่ครับวิธีปั้นเหยื่อของหงส์หยก
เพื่อนถ่ายลงคลิปอยู่ โอ้ย ถ่ายลงอันยูทูบเนี่ย อิหยัง
เช็ดหน้าจอก่อน เช็ดหน้าจอให้มันหลายหลาย
เช็ดหน้าจอ
ฝุ่นหลาย
อย่าบอกเอาสุดตีนเจ็ด แต่น้องกระดิ่งเนาะอยู่ไส บ่าวลูกน้องอยู่นี่ ลูกน้องเกี้ยวแก้วอยู่
เศร้าบ่แก้วเลยตอนนี้ สองมื้อแล้วบ่ได้เฮ็ดงาน อยากให้มันตายกับใจ
โอ้ย อย่าไปเฮ็ดมัน อย่าไปเฮ็ดมัน อย่าไปเฮ็ดมัน
เอาขึ้นมาตัวเนาะ มันเบิดเหงื่อเลย เหงื่อสามเทื่อ
บัว ก็มาดิครับ
ถึงแล้ว
แก้ว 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 โอ้ ผมเป็น มันเดี๋ยวสองตัวมันมาแต่คน
ครับ หงส์หยกคันเล็ก คันเล็ก
ไอเบียดลงไปอีกแล้วตัว
อยู่ไหม
น่าถ่ายตอนไหนวะ โอ้ พี่บ่าย
จักไหลแหละ จักไหลแหละ
จักหูดูไหน
ชอบไหมครับ
ก็ไหลสิ ก็ไม่ได้ที่ถ่ายตอนเด็ก
มาอีกแล้ว
โอ้ย บ่ายเลย
ว่าเนี่ยคนลงคลิป บอกว่าไลฟ์สดอยู่เมื่อคืน บ่ไลฟ์สดเลย เออ
นี่หงส์หยก เอาใส่ เอาใส่
นี่เส้นตาหัว
เอาไมเติ้ล
เขาถ่ายอยู่ เอา
ตัวน้อยบอกไหม
สองตัว
เอาไปเปลี่ยน
ไอ้สิหอมข้ามวันข้ามคืน เปิดกล้องแน่
สองตัวครับ ฝั่งนั้นตัวหนึ่ง อุ้ย หลุด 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 เดี๋ยวเก็บปลาก่อนครับ
นี่ก็นี่
เรื่องเสียวคืนนี้
โอ้ยใส่สวยตัวนี้ กำลังอัดขึ้นมา หน้า โอ้ยรุ่นรุ่นโอ้ยถ่ายสองสามกล่อง โอ้ยปลาไปซ้ายครับโอ้ปลาขวาครับปลาขวา
ปลา
โอ้ ใสสวย
คนใจหนาได้หลายอายเอา
ครับ
คนไหนมันยก
โอ้เสียนนอนเสียนนอนเสียนนอนใส่
แน่นอนดึงไปแล้วตัวหนึ่ง
เอ้ยติดแล้วปล่อยไว้โอ้
โอ้ยหนาวเลย
ต่อเนื่องเลยแหละ
ไม่อยู่สั่งเฮ้ย
ต่อเนื่องเลย
โอ้โห
กองไปตีมาเมื่อการ
เนี่ย ฮะ
ดี เอามาหาว่าฟังดี
นี่สกาครับ โอ้ปลาขวาครับปลาขวาปลาขวา เล่นขวาครับเออ
มาแล้วครับสวย
ใส่สวย
เอาไปเติ้ล
ใส่สวย
นี่
เอ้ยเต้นสองอันนี้อ้าวเต้นเห็ดแล้ว
นี่ลุดไปตัวหนึ่ง
โอ้ยหนักเลย ความบอก โอ้ยต้องน้ำต้องน้ำต้องน้ำ เอามานี่
นี่
นี่
ปลาทู
โอ้มึงเต้นเลยสองอีดี ต้นต้นตัว เนี่ยตัวเอามาโซ่เนี่ยอย่าเพิ่งปลดอย่าเพิ่งปลดเอามาโซ่เนี่ย
ครับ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 
สิว่า
อยู่ไหม
เบิ่งกุ้งสองสีกุ้งสองสีมันเห็นยังอยู่หั่น
มาอีกแล้วครับ ไอ้กุ้ง มาแล้วครับมาแล้ว โอ้โห สองครับ สวยงาม
แดกกันอยู่บ่นอน
มาปลดใส่กัน
ปลดเลย ระวังมือด้วย
ก็มีออกอยู่
ผู้ใดสั่งปลาเนี่ย
เยี่ยมหมอ เยี่ยมหมอ ค่ะ
รอจักลูก
เล่นตั้งโดน
บ่เนี่ย
วางเลย วางเลย เอาไว้นี่ วาง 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 เอาคันนี้เลย ปลา ปลา วาง ปลาติดนี่
โอ้ย ที่ยังเห็นยังไอ้กุ้งก็ดี บ่เหลียวบ่เหลือจ้ะ คันเบ็ด
ให้เรามาปั่นเหยื่อนั่นดีแล้ว
สวย สวยสวย
ใส่สวย
ตัวนี้ต้องต้ม
โอเค ยกขึ้นเลย
ลืมเอาลำโพงแดงมาไว้เว้ย
อยู่ไส ครับ เก็บแล้วครับ เดี๋ยวก็เก็บแล้ว อ้าว คันนั้นเอาอีกแล้วครับ นี่ต้องกลับก่อนแล้วครับ อ้าว โชว์ผลงานครับ หงส์หยก โอ้ ยกสูง โอ้โห หงส์หยกยกไม่ไหวว่างั้น โอ้ เยอะ เยอะครับ เยอะ โอ้ มันก็สองครับ อีกแล้ว
ตัวนั้นใหญ่
นี่ เฮ้ย เฮ้ย นี่ครับ เอาอีกแล้วครับ กำลังจะขึ้นเบ็ด นี่คันเล็กน่าจะอยู่แล้ว
ปลาตัวนั้นใหญ่
โอ้ เยอะครับ เยอะ โอเคครับ อ้าว คันนี้สุดท้ายเก็บครับ ปิดคลิปเลย
ลูกพี่ ลูกพี่ อ่ะ ลูกพี่
อยู่ไหม